สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันกับเกม Action RPG เปิดใหม่นะครับ กับเกม Soul Knight Prequel นะครับ ก็สำหรับเกมนี้เนี่ย ตอนช่วงที่เขาเปิดมาเมื่อ 2-3 วันก่อน มันค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องระบบนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะเข้าที่เข้าทางแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองลุยกันดูดีกว่านะครับ เกมนี้แบบบอกเลยว่าน่าเล่นนะ เอาล่ะไปออกล่า monster กันเลยดีกว่า เอ้ยนั่นมีหมูป่าด้วย แต่เพื่อเริ่มต้นนะครับ อ่ะก็สามารถเลือกใบหน้าได้นะครับ ใบหน้าทรงผม มีกี่แบบเนี่ย ทำไมหน้ามันดูหม่นๆ <laughs> อันนี้หน้าแบบดีใจมีสายแว่นด้วยนะ มีหน้าหนวดด้วยโอ้โหหน้าแบบเยอะมากเนี่ย20 แบบนะครับ เอาอันนี้แล้วกัน <laughs> ทรงผมนี่เลือกได้มีกี่แบบเนี่ย39 แบบนะครับ โหเฟี้ยวเกินโอ้โหอันนี้ทรงซุปเปอร์ไซย่าเลย หัวตั้งเลยนี่มันยูกินี่หว่าโอ้ยโกคูนี่มันโซนโกคู <laughs> แต่ใบหน้ามันไม่ใช่ไง มีหน้าแบบเข้ากับโกคูไหม โอ้เราโกคูนะเอ้ยนี่ไงเหมือน สีดำ ถ้าสีทองมันเป็นซุปเปอร์ไซย่า เราหาสีดำๆก่อนเออนี่ไงโอ้เราโซนโกคูนะ ไอ้ลุงอรุณนี่คืออะไรฮะระบบฤดูกาลเหรอ หรืออะไรไม่รู้อะ โอเคงั้นเราเป็นโกคู โอ้เราทรงโกคูนะเฮ้ยหน้าเขาเหมือนเลยอะ <laughs> ต่อไปเรามาเลือกคลาสนะครับรู้สึกว่าจะมีอะไรบ้างเนี่ยนักรบนะครับทหารผ่านศึกที่แข็งแกร่ง โอ้มีแบบชุดเกราะให้ด้วยถือดาบถือโล่อันนี้นักธนูนะครับ ต่อไปนักเวท Template นักเวท Template นี่ใช้เวทธาตุน้ำแข็งและสายฟ้านะครับ อันนี้คือ Animancer ปลดล็อกด้วยเหรียญตราทองคืออะไรวะ แล้วก็ Aegis นะครับ Aegis นี่เป็นความสามารถด้านการป้องกันนะครับเป็นโจรที่ถือดาบคู่เลย ดักตีศัตรูด้วยพลังทำลายล้างแล้วก็เป็นนักเวทไฟ Pyromancer นะครับเราเอาเป็นนักรบละกัน โอ้มีเนื้อเรื่องด้วย ในเกมเนี่ยมีคำอธิบายภาษาไทยนะครับ แต่ว่าไม่มีเสียงพากย์นะแต่ตัวละครน่ารักดีตะมุตะมิมากเลย เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นแมวขโมยอาหารเหรอ ต้องสั่งสอนแมว เอ้ยอย่ารังแกแมวนะ อย่ารังแกทาสแมว <laughs> ไม่ใช่สิอย่ารังแกแมวทาสแมวอย่างเราจะไม่ทน เราโซนโกคูนะ ตรงนี้เราสามารถ skip ได้นะครับ เอ้ยเดี๋ยว <laughs> ยังไม่ได้ตั้งปุ่มเลย นี่ skill เดี๋ยวขอตั้งปุ่มแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้สู้ชนะแบบงงๆ ปุ่มยังไม่ได้ตั้งเลยไง อ่ะ โอ้มีระบบการ up level ด้วย นะพอ level up นะน่าจะมีแบบบวก status ได้นะครับ นี่ไง อ๋อเดี๋ยวเราค่อยมาบวกทีหลังละกันนะครับ ไปข้ามเนื้อเรื่องไป เนื้อเรื่องไม่สน โอเค อ่ะบังคับได้อย่างอิสระนะครับเกมนี้ นะนี่หมุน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 ว่าแต่กล่องพวกนี้ตีได้ไหมเอ้ยตีกล่องก็ได้เหรอเฮ้ยเจออะไรเนี่ยโนนนักสู้ เฮ้ยมันมีสแลมด้วยนี่เนี่ยต้นหญ้าก็ตี โกรธหมดนะโกรธแล้วตีต้นหญ้าอย่าให้โกรธเยอะนะเดี๋ยวเป็นซุปเปอร์ไซย่าดูพลังแล้วดิเห็นไหมสีทองทอง ซุปเปอร์ไซย่าแน่ๆโอ้ยมีหมวกเกราะทหารเกณฑ์อันนี้ต้องกดเก็บเองอ๋อกดตรงนี้คือที่เก็บเอ้า แล้วใส่หมวกแล้วมองไม่เห็นน่ะทรงผมโกคูของเรา เอ้ยมันมีสแลมแอบอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเกมมันดีใช้ได้ นะเล่นเพลินๆมีอัศวินอะไรไม่รู้มาเดินตามด้วยไอตัว พี่เลี้ยงเราใช่ไหม ไม่ต้องมาเลี้ยง สายโซโล่เฟ้ย <laughs> เขาให้เราเก็บเลเวลเอ้ยพลังเราขึ้นมาแล้วไปอ่ะซุปเปอร์ไซย่า แต่เรามีท่า เพลงดาบ ปราณอัศนี อัศนียังไงวะ ปราณอัคคีเอ้ยว่าเมื่อกี้นี่ว่าของเก็บจริงๆเป็นธนูจากศัตรูนะครับเฮ้ยเพื่อนเพื่อนใจเย็นดิ ดูพลังซุปเปอร์ไซย่าเราด้วย เกรงใจพลังซุปเปอร์ไซย่าเราด้วยนี่เฮ้ยอย่าเพิ่งไปเพื่อนเพื่อนรีบเหรอ ขอตียากกว่านี้เพื่อน warp กลับมาได้เว้ย เฮ้ยเพลงก็มันดีนะเพลินๆนะครับ ก็จะเป็นเกมแนวแบบลุยด่าน action RPG นะ มี up level แล้วก็มีน่าจะมีแบบเก็บของ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนได้รับอะไรอ่ะ Claymore Wood Grip Claymore Good Grip อุ้ยท่าเปลี่ยนด้วย เฮ้ยมีแร่ด้วยว่ะเฮ้ยมีขุดแร่ด้วยเหรอ อ๋อเป็นเหรียญทอง ตีหมดนะก้อนหงก้อนหินเนี่ย ตีแน่ ทางซ้ายทางซ้ายต้องฝ่าไม่หมดดิ เพื่อนนี่รีบจริงโอ้โหดู step การเดินถอยหลังของเรา โอ้ยเพื่อนโกรธแล้วเป็นไรมาไฟลุกเลยหรือว่านายกำลังย่างหมู <laughs> เปิดหีบ ได้อะไรสร้อยเงินนะครับ ดีมากเลยเดี๋ยวเราเอาไปขาย โอ้ด่านมันจะเป็นแบบเหมือนเราเปิดดันเจียนไปเรื่อยๆเนาะ กอหญ้านี่ไม่เคยเห็นได้อะไรเลย นี่ไงไปยังเลเวลถัดไป กดตรงนี้ อ้าว มันจะมี เด้งอยู่บ้างนะครับแต่ว่าเราก็กดเข้ามาใหม่ได้นะ นิดหนึ่งนะครับ โอ้มีโหมดแบบ co-op ไปเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะ ไหนเอฟเฟกต์ผูกชะตาคืออะไร โอ้นี่ไง เป็นเกี่ยวกับเรื่อง skill นั่นเองนะครับ ใครที่ชอบ เกมแนวแบบ action RPG แบบนี้เพลินๆนะก็สามารถเล่นได้นะมันมีแบบออนไลน์กับคนอื่นด้วยนะ นี่แต่ว่ารู้สึกว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังเล่นได้อะก็ไม่ได้กระตุกอะไร แต่ใน co-op ผมไม่รู้นะ โอ้มันเยอะมันเยอะมันเยอะไม่นะมันเยอะ มาเข้ามา เยอะยังไงพี่ไม่กลัวเอ้ยนี่คืออะไรฮะ รูปปั้นฮีโร่ฟาดไปแล้วอะขอโทษ อ๋อรูปปั้นนี่คือแจก buff เอ้ยเดี๋ยวข้างบนมีหีบเหรอเพื่อนเจอหีบเหรอ โอ้ดีมากเลยเพื่อนอุ๊ยอะไรวะ แล้วลูกไฟมาไงอะ หีบเงินนะเฮ้ยได้รับแหวนเงิน โอ้ตรงนี้มันจะมีแบบบอกเกี่ยวกับ buff ของพวก ของที่เราได้มานะครับ โอ้ดีฮะ เฮ้ยเอาเดินเพลินปุ่มอยู่ไหนวะ <laughs> เพลินไปหน่อย โอ้ยโอ้ยโดนสายฟ้าโอ้โหเวทมันเฮ้ยสายเวทก็เจ๋งนะช็อตอะไรเนี่ยเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ย เดี๋ยวโอ้โหมันโหดจังวะ เก็บเหรียญก่อน เฮ้ยโอ้โหหล่นไฟอีกแล้ว ไอ้ไฟหล่นใส่นี่คือยังไงฮะ มันสุ่มใช่ไหมในด่านเฮ้ยตรงนี้มีอะไรอ่ะ <laughs> เก็บหีบก่อน นี่แน่เคมอวุฒกิบอีกแล้ว โอเคเคมอคุบกิบ เฮ้ยโอ้โหลูกไฟมัน เล็งเราอยู่เรื่อยๆเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยอย่างนี้เล่นกับเพื่อนน่าจะมัน ฟาดไห นี่ตัวอะไรมันแอบอยู่ตรงนี้ <laughs> ว่ามีเหรียญตกด้วย โอ้เหมือนจะได้เจอบอสแล้วนะครับ ผมมีแบบสู้บอสด้วยนี่ไง หัวหน้าแก๊งกริมฮาวา เอ้ยเดี๋ยวก่อนเรามีตัวเวทมาด้วยเหรอ ตัวเวทนั่นคือใคร หรือเราต้องตีมันวะ เอ้ยมันเป็นศัตรู มันไม่ใช่คนดีไอ้ตัวนี้ไงที่มันเผาผม เอ๊ะหรือมันเพื่อนเราวะ เติมเลือดก่อน เอ้ยไม่โดน อ๋อเป็นเพื่อนเรานี่หว่าเมื่อกี้เราก็ซัดมันใหญ่เลย เออฟาดเข้าไป ผมถึกจังวะ เราต้องลุมเราต้องลุม อย่าเรียกลุมต้องเรียกว่ารวมพลังรวมพลังรวมพลังหารสองนี่เนี่ยจะหารสองทำไมวะ ฟาดเข้าไปมันมิดมิดมิดนี่เนี่ยไม้ตายเออ เรียบร้อยนะครับได้รับรองเท้าหนังด้วย โอ้ยสนุกดี โอ้เมื่อกี้คือน้องเมย์เหรอ ใช่ไหม นี่ตัวผู้หญิงเลยเนี่ย เรานึกว่าสัตว์ประหลาด เอ้ยนี่ไงมีของ drop ด้วยหีบหรูหรานะครับเวลาจัดการบอสได้แล้วเนี่ย แต่ว่าของที่ได้มันเป็นธนูเฉยเลยวะ ดาบสั้นผู้เริ่มต้นแล้วก็เหรียญทองเหรียญทองอะไรแบบนี้นะเก็บรองเท้าก่อนนะครับ อ่ะแล้วก็เราสามารถ teleport กลับได้นะพอเวลาเราล่าบอสเสร็จแล้วนะครับอ่ะก็สำหรับเกมนี้นะครับ เกม Soul Knight Prequel นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ใน store ไทยแล้วนะใครที่แบบอยากเล่นเกมแนวแบบ Action RPG นะครับเล่นแบบเพลินๆแก้เบื่อนะก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้อาจจะมีปัญหาเรื่อง login บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเขาก็แก้ไขไปเรื่อยๆแหละนะครับโอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราจบไปเท่านี้ก่อนละกันหากใครที่ชอบนะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าโอ้ยตอนนี้ได้เพื่อนมาแล้ว มีน้องเมย์ด้วยไปก่อนละครับ